ทำความรู้จัก Heart สอง Hearts เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่แห่ง SM Entertainment Heart สอง Heart Heart to Heart เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในรอบเกือบ ห้า ปีหลังจาก aespa aespa ที่เดบิวต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากค่าย SM Entertainment SM Entertainment โดยพวกเธอได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการพร้อมเริ่มต้นก้าวแรกสุดทรงพลังไปสู่ความฝันในซิงเกิลแรกชื่อว่า The Chase The Chase ซึ่งประกอบด้วย สอง เพลง ได้แก่เพลงเดบิวต์และเพลงไตเติ้ลอย่าง The Chase The Chase และเพลงประกอบอัลบั้มชื่อว่า Butterfly Butterfly ทั้งหมดถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย สิบหก นาฬิกาผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงทางออนไลน์ต่างๆทั่วโลก ชื่อวง Heart สอง Heart Heart to Heart หมายถึงการเชื่อมใจกับแฟนๆทั่วโลกผ่านโลกดนตรีที่น่าค้นหาและสวยงามตามแบบฉบับของตัวเองซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆ และข้อความที่จริงใจพร้อมก้าวไปข้างหน้าด้วยกันในฐานะ พวกเรา ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นโดยประกอบด้วยทั้งหมด แปด สมาชิกที่มีเสน่ห์หลากหลายและความสามารถอันไร้ขีดจำกัด ได้แก่หัวหน้าวง เจ ไอ ดับเบิลยู โอ โอ จี อู ซี เอ อาร์ เอ็ม อี เอ็น คาเมน วาย ยู เอช เอ ยู ฮา สเตลล่า สเตลล่า เจ ยู ยู เอ็น จูอึน เอ เอ็น เอ เอนา ไอ เอ เอ็น อีอัน และน้องเล็กสุด วาย อี ออน เยอน สำหรับเพลงเดบิวต์และเพลงไตเติ้ล The Chase The Chase เป็นเพลงที่มีกลิ่นอายความลึกลับและน่าค้นหาเสริมด้วย องค์ประกอบเสียงที่เหมือนฝันและทำนองเสียงร้อง จุดเด่นอยู่ตรงการเปลี่ยนอารมณ์ของเพลงซึ่งเน้นไปที่เสียงเบสสังเคราะห์หนักหน่วงและเป็นเอกลักษณ์ไม่เพียงเท่านี้ Hitmaker เค อี เอ็น แซด ไอ อี Kenzie ยังเป็นผู้แต่งเนื้อร้องของเพลงนี้ โดยมีการยืมเรื่องราวจาก Alice in Wonderland Alice in Wonderland มาใช้ซึ่งมีคีย์เวิร์ดอันโดดเด่นเกี่ยวกับทางเลือกและการผจญภัย ทำให้เรื่องราวแรกในแบบฉบับของ Heart สอง Heart Heart to Heart สมบูรณ์แบบ ในเนื้อเพลงนี้ถ่ายทอดข้อความที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจว่า ฉันจะสร้างเส้นทางที่ฉันจะเดินไป ควบคู่ไปกับ ความอยากรู้อยากเห็นและความตื่นเต้นเกี่ยวกับโลกใหม่ที่จะเปิดเผยต่อไป ด้านมิวสิกวิดีโอของเพลงไตเติ้ล The Chase The Chase นำเสนอเรื่องราวที่ทั้ง แปด สมาชิก ไปทัศนศึกษาแล้วได้สัมผัสกับปรากฏการณ์ลึกลับที่ทำให้หลุดพ้นจากความจำเจ และมุ่งหน้าเข้าไปในเมือง ขณะเดียวกันก็สร้างพิมพ์เขียวตามแบบฉบับของพวกเธอ อีกหนึ่งเพลงที่รวมอยู่ในอัลบั้มอย่าง Butterfly Butterfly เพลงแนวมิดเทมโพ อาร์ บี ที่เพิ่มเสียงประสานเข้ากับลายเบสอันสมบูรณ์แบบ และทำนองกีตาร์เพื่อถ่ายทอดอารมณ์สุดอบอุ่น เนื้อเพลงแสดงถึงช่วงเวลาของวันนี้ที่พวกเธอได้จินตนาการไว้ด้วยกันพร้อมหัวใจอันเป็นหนึ่งเดียวกัน นอกจากนี้ Heart สอง Heart Heart to Heart เดบิวต์พร้อมได้รับเลือกให้เป็นโมเดลแคมเปญคอลเลกชันประจำฤดูใบไม้ผลิสำหรับสตรี ของแพลตฟอร์มแฟชั่นที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี เอ็ม ยู เอส ไอ เอ็น เอส เอ มูชินซ่า ยิ่งไปกว่านั้น Heart สอง Heart Heart to Heart ยังเป็นศิลปินวงแรกของโป Project เอส เอ็ม จี ซี ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง เอส เอ็ม และ Mega เอ็ม จี ซี Coffee โดยพวกเธอจะร้องเพลงประกอบโฆษณา แนะนำเมนูโปรดที่เลือกโดย สมาชิกและจัดกิจกรรมถ่ายภาพยืนยันที่นั่งติดประตูที่ร้าน Mega เอ็ม จี ซี Coffee กว่า สามพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศเกาหลีใต้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ ไอ ดับเบิลยู โอ โอ จี วันเดือนปีเกิด วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อีโมจิประจำตัว สตรอเบอรี่ หัวหน้าวงที่สะกดทุกสายตาด้วยลุคสุดเท่และผมสั้นเป็นเอกลักษณ์พร้อมลายเต้นที่สวยงามจากพื้นฐานบัลเล่ C A R M E N ค่ะ วันเดือนปีเกิด วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อีโมจิประจำตัว ต้นไม้ มะพร้าว สมาชิกที่จะครองใจผู้ฟังทั่วโลกด้วยเสียงร้องที่ใสและสละสลวย โดยบ้านเกิดของเธออยู่ที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย Y U H A U H วันเดือนปีเกิด วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีโมจิประจำตัว โบสีชมพู สมาชิกที่จะแสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของออลรันเดอร์ซึ่งมีความเก่งรอบด้านทั้งการร้องและการเต้น S T E L L A Stella วันเดือนปีเกิด วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีโมจิประจำตัว เค้กสีชมพูสุดน่าสมาชิกที่ใช้ชีวิตช่วงวัยเรียนอยู่ที่แคนาดา เธอมีความสามารถที่หลากหลายทั้งโทนเสียงที่มีเสน่ห์และทักษะการใช้เครื่องดนตรีที่น่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือกลอง เจ ยู ยู เอ็น จูอึน วันเดือนปีเกิด วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อีโมจิประจำตัว มอนสเตอร์สุด cute สมาชิกที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการแสดงหลากหลายแนว และเสียงแหบเสน่ห์ดึงดูดใจ เอ เอ็น เอ เอนา วันเดือนปีเกิด วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีโมจิประจำตัว ดอกทานตะวัน สมาชิกที่ชื่อสื่อความหมายว่า ฉันเป็น เอ ในทุกเรื่อง จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถใน การถ่ายทอดคอนเซปต์อันยอดเยี่ยม ด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ ไอ เอ เอ็น อี อัน วันเดือนปีเกิด วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีโมจิประจำตัว สี่เหลี่ยมผืนผ้า สมาชิกที่ดึงดูดความสนใจด้วยภาพลักษณ์ที่สง่างามและทันสมัยจากการปรากฏตัวในภาพยนตร์ครบรอบ สามสิบ ปีของ เอส เอ็ม เธอเป็นนักสร้างบรรยากาศของทีมซึ่งมีความสามารถในการแสดงออกที่หลากหลายและอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนรวมถึงพลังความสดใส Y E on เยอน วันเดือนปีเกิด วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีโมจิประจำตัว หน้ายิ้มแก้มแตก สมาชิกน้องเล็กสุดของวง Hearts สอง Hearts ที่มาพร้อมเสียงร้องอันนุ่มนวลและผ่อนคลาย ชื่อของเธอมาจากการผสมผสานระหว่างคำว่า พรสวรรค์เย่ อี และคำว่า สสมออน ยุน